ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือ Raspberry Pi Zero แต่ว่ามันมี hat ที่เป็น USB ตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมชอบหยิบขึ้นมาจับนะครับ แค่จับก็มีความสุขอีกแล้วนะครับ เวลาที่ได้จับอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูมีความสุขแปลกๆนะครับ แค่ได้จับแค่ได้สัมผัสก็มีความสุขแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Raspberry Pi Zero ที่บัดกรีตัว header ตรงนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็บัดกรี header ใส่เข้าไปเองนะครับ อาจจะดูน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะครับ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้นะครับ บัดกรีใส่เข้าไป แต่ว่าไอ้เจ้า USB ตัวนี้เนี่ยก็ซื้อแยกมานะครับ แล้วก็เอามาประกอบประกบกันเข้าไป มันมีข้อดีนะครับ มันมีข้อดี เจ้าตัวนี้เนี่ยเราถือแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ใส่ SD card ตัวนี้เข้าไป ติด heatsink เข้าไปสักหน่อยหนึ่งให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานเจ้า Raspberry Pi ได้ทุกที่ที่เราต้องการแล้วนะครับ เพียงแค่เสียบ USB ตัวนี้เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ ก็ใช้งานได้เลย มันก็จะจ่ายไฟให้กับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะบูตขึ้นมา เวลาที่เราจะ Secure Shell เข้ามาเนี่ย ก็ Secure Shell ผ่านทาง USB เลยนะครับ มันทำได้นะครับคุณผู้ชม มันสะดวกมากๆ แต่ว่าเคยทำเฉพาะใน Windows นะครับ มันจะต้องติดตั้งตัวซอฟต์แวร์บางอย่างที่ชื่อ Bonjour Bonjour นะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกัน Bonjour ประมาณนั้นนะครับ น่าจะอ่านว่า Bonjour นะครับ Bonjour ติดตั้งซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะครับ มันจะทำให้เราสามารถใช้ .local ได้ทำให้เราเจอเจ้าตัว Raspberry Pi ตัวนี้ได้ผ่านทาง USB นะครับ แล้วก็ใช้พวกซอฟต์แวร์ Putty นะครับ ใช้ Putty ก็ได้ในการ Secure Shell เข้ามาใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับ มันก็สะดวกนะครับ สะดวกมาก ๆ เลย หรือจริงๆ ถ้าเราลงตัวนั้นแล้วเนี่ยเราก็ Secure Shell เข้ามาได้เลยนะครับ มันสะดวกมาก เวลาแค่เรา Secure Shell เข้ามาได้แล้วเนี่ย มันก็ทำอะไรได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็ฟินแล้วนะครับ Secure Shell เข้ามาในนี้ผ่าน USB เนี่ยแค่เสียบตรงนี้เองนะครับ ก็ฟินแล้ว อันนี้คือในกรณีที่เราเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของเรา แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ผมก็ใช้บ่อยก็คือเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยไปเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ประมาณนี้นะครับเนี่ยอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ผลไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบปลั๊ก ปุ๊บ แต่ว่าเราจะต้อง connect ตัว Wi-Fi ก่อนนะครับ ตัว Wi-Fi ตัว SSID ที่เราจะให้มัน connect กับระบบ Network นะครับ แล้วก็เสียบตรงนี้แล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊กปุ๊บ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ Secure Shell เข้ามาหามันผ่านทาง Wi-Fi นะครับ ก็สะดวกมากๆ สะดวกสุดๆไปเลยนะครับ อย่างฟินนะครับเนี่ยจริงๆมันก็แค่นี้เอง ไม่ต้องต่อสายอะไรเพิ่ม ไม่ต้องต่อจอ ไม่ต้องต่อไมโคร USB ไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับเนี่ยแค่นี้แล้วก็เสียบปลั๊กแค่นั้นเองจบนะครับ จบเลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับเนี่ยสมมติว่าเราแบบนี้แล้วก็เสียบปลั๊กแค่นี้ก็จบเลยนะครับเนี่ยผมเตรียม ไว้ให้ดูด้วยนะครับ เตรียมปลั๊กไว้ให้ดู เนี่ยเสียบเข้ามาปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันติดแล้วนะครับ มันติดละ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยมันก็ connect เข้ากับSSID ของเราละแล้วก็สามารถที่จะใช้แล็ปท็อปของเรานะครับ Secure Shell เข้ามา ในนี้ ทำงาน run โปรเจกต์ run สคริปต์ของเรา run ไฟล์หรือว่า implement ต่างๆได้แล้วนะครับ สะดวกสบายสบายแฮนะครับคุณผู้ชม เนี่ยจริงๆ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าพอดีตอนนี้ไม่ได้มีแล็ปท็อปหรือว่าไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ที่อยู่ใกล้มือผมนะครับ ผมก็เลย จะพาคุณผู้ชมมาใช้แบบธรรมดาธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือการต่อสาย HDMI แล้วก็เอาภาพออกไปนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วยนะครับ ภาพมันจะได้ขึ้นมาตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดูนะครับ อันนี้ปลั๊กที่ผมเตรียมไว้เพื่อที่จะได้เห็นด้วยว่ามันกินกระแสไปกี่ มิลลิแอมนะครับ มันใช้กำลังไปกี่วัตต์ประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาต่อใช้งานกัน การที่เราจะใช้งานมันแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแบบ traditional แล้วกันนะครับ ก็คือเราก็ต้องต่อเมาส์กับคีย์บอร์ด ซึ่งในที่นี้ก็ใช้ dongle อันเดิมที่เราเคยใช้ใน EP ก่อนๆ dongle อันนี้นะครับ ที่มีเมาส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีคีย์บอร์ดตัวนี้ผ่าน dongle อันนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้านี่ฝั่งด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น micro USB แบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าที่ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ จริงๆ ตรงนี้เนี่ยมันก็ปล่อยไฟเข้าได้ด้วยนะครับ เอาไฟมาเลี้ยงบอร์ดได้ด้วย เสียบแค่พอร์ตนี้พอร์ตเดียวก็ได้ ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ หรือว่าจะต่อไฟเข้าตรงนี้ก็ได้ จากนั้นเราก็ต่อจอนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็นภาพ คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต่อจอตรงนี้ อันนี้เป็นมินิ HDMI นะครับ นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ จริงๆ ตอนที่เราเสียบทิ้งไว้เฉยๆเนี่ย เราไม่ได้ต่อ 2 เส้นนี้ เราก็เสียบแค่นี้แหละ อย่างที่ผมทำให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพด้วยเฉยๆ ผมก็เลยจะมาเสียบแบบนี้นะครับ เพื่อที่เรา จะได้เห็นภาพมันตรงนี้นั่นเอง นี่ตรงนี้นะครับ มันก็กำลังจะเริ่มบูตแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมันมี core เดียวนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีตัว Raspberry Pi ตรงนั้นเนี่ยแค่ลูกเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดเป็นแบบนี้แล้วกัน แบบนี้นะครับ นี่มี Raspberry Pi ตรงนี้นะครับ แค่ลูกเดียว เพราะว่ามันมีแค่ core เดียวนะครับ โอเค นี่เราจะได้ดูตรงนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยมันคือ ตัว Linux นะครับที่รันอยู่ในนี้ ผมว่าคุณผู้ชมที่มีความคลั่งไคล้ใน Linux เนี่ย น่าจะ ชอบอะไรที่ คล้ายๆกันเหมือนผมนะครับ แบบนี้เนี่ย เราจะมีอุปกรณ์ที่เป็น Single Board Computer อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างหลากหลายหลายรูปแบบ หรือแม้กระทั่งแล็ปท็อปที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันก็ตามแต่เนี่ย ก็ยังเป็น Linux เลยนะครับ ทำ Dual Boot นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากใช้ Windows แล้วก็ boot เข้าไปใน Windows นะครับ เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้ Linux เนี่ย แล้วก็ boot เข้าไปใน Linux นะครับ ก็จะประมาณนั้น โอเค อันนี้มันบูตเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็พร้อมใช้งานนี่แบบนี้นะครับ ตอนนี้จริงๆ ตอนนี้มันก็รัน มันรัน คิดว่ามันน่าจะรันบางคอนเทนเนอร์อยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะผมเอาไว้ใช้ทำ hobby อะไรสักอย่าง จริงๆ มันมีหลายตัวนะครับ ผมก็อาจจะสับสน เดี๋ยวเราลองมาดูว่าในนี้มันมีอะไรอยู่นะครับ ผมลง Docker ไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันรันตัวนี้อยู่ นี่ Landoc นะครับ Landoc นี่ Landoc Landoc เป็นข้างในคอนเทนเนอร์นี้เนี่ยก็จะเป็น Python นะครับ นี่เป็น Python ที่รัน ตัวนี้อยู่นะครับ ในคอนเทนเนอร์นี้นะครับ เพราะว่าผมจะชอบรันในคอนเทนเนอร์มากกว่าที่จะมารันบน resource ของ host มันตรงๆนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะจัดการ dependency ค่อนข้างยาก แต่ว่าเราจะไปใช้พวก virtual environment ก็ได้นะครับ ใช้พวก virtual environment เนี่ยก็ดีไปอีกแบบนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบใช้แบบ Docker เนี่ยก็เผื่อว่าบางทีเรา implement ที่อื่นนะครับ แล้วก็ทำเป็น image แล้วก็ push image ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ทางฝั่ง device เนี่ยแล้วก็ pull image ลงมาเลย จะได้สะดวกสะดวกโดยที่เราไม่ต้องมารีโมทเข้ามาในเครื่องนี้อะไรแบบนั้นนะครับ หรือเราอาจจะใช้วิธีการอื่นก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ virtual environment เนี่ย เราอาจจะต้อง มาดึงไป clone repository ลงมาอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะคนละทางกัน ถ้าเราใช้ virtual environment เนี่ยเราก็อาจจะต้องไปโคลนลงมาผ่านทางพวก GitHub หรือว่า GitLab ของเราอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทาง Docker เนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ชอบแล้วก็ไป pull image ลงมาเลย แล้วก็มา run ก็เรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้ อันนี้คือคอนเทนเนอร์ที่รันอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรา อยากดู process ของมันในตอนนี้ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะครับ <laughs> htop ที่ชอบเปิดให้คุณผู้ชมดูบ่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้แหละ จะเห็นว่ามันมี CPU แค่ core เดียวนะครับเนี่ยข้างบนตรงนี้เนี่ยมันมี CPU แค่ core เดียว แต่ว่ามันก็เพียงพอที่จะรันอะไรเล็กๆ ได้แล้ว เพราะว่าเนี่ยอุปกรณ์มันแค่นี้เองนะครับเนี่ยมันชิ้นเล็กๆแค่นี้เอง เราจะไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับ เพราะว่าราคามันก็หลักร้อยนะครับ ไม่ถึง 1,000 บาท ก็ผมว่ามันทำได้ขนาดนี้มันวิเศษมากๆแล้วนะครับ memory ตัวนี้มันมีมาให้เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือเนี่ยตรงนี้นะครับ ประมาณสัก 400 430 เมกะไบต์แต่ก็ตีเฉลี่ยไปสัก 512 ก็ได้นะครับ 512 เมกะไบต์นะครับ เป็นหน่วยเมกะไบต์นะครับ ส่วน swap memory เนี่ย flash ตัวนี้ผมใช้ความเร็วค่อนข้างดีอยู่ ดังนั้นเราจะเพิ่มตัว swap memory ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เราสามารถปรับได้ว่าจะเอา swap memory เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แรมยังไงบ้าง ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้แรมของเราด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือให้ดูว่า Memory ใช้ไปยังไงนะครับ แล้วก็ RAM ใช้ไปยังไง ผมไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหม เดี๋ยวเอาแบบจอธรรมดาแล้วกันนะครับแบบนี้เนี่ย ที่ผมชอบเปิดให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมี Python 3 main เข้ามาอยู่ เดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดู process หนึ่งนะครับ เนี่ยล่างๆเลย เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ อ้าวเลย มันมามาไปไปนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนี่ process นี้นะครับ มันรันอยู่ในเครื่อง host นะครับ แต่มันไม่ใช่ว่ารันโดยใช้ environment ของ host โดยตรง มันอยู่ใน doc มันอยู่ใน container อีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือความวิเศษของ Docker ครับผม มันใช้ทรัพยากรของเครื่อง host ด้วยนะครับ มันรันในเครื่อง host แต่ว่าหลาย ๆ อย่างที่มันไม่มีเนี่ย มันก็อยู่ใน sandbox ของมันเองนะครับ ในคอนเทนเนอร์ของมันเอง อันนี้คือข้อดีนะครับทำให้เราไม่ได้ไปเสีย overhead อะไรมากมายในการที่จะรันทั้ง virtual machine ขึ้นมาขนาดนั้น จะเห็นว่าผมป้ายยาคุณผู้ชมเรื่อง Docker ค่อนข้างบ่อย ไม่ว่าจะรีวิวอะไรก็ตามที่เป็น Single Board Computer เนี่ย ก็เพราะว่าแค่เราใช้ Docker ได้เนี่ย มันก็สวรรค์แล้วครับคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปใช้งานมันโดยตรงเนี่ย ก็ดีนะครับ ผมว่าก็ดีแล้วถ้าเกิดว่าเราทำหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งอย่างแล้วรันในนี้โดยตรงเลยก็ดีนะครับ เวลาที่เราเข้าถึงพวก I/O ต่างๆเนี่ย GPIO หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านะครับ เข้าถึงฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็จะง่ายกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับ ว่าจะใช้งานมันในลักษณะไหน เนี่ยเพราะว่ามันเป็น SD card แบบนี้ เราก็ทำเป็น image ของ SD card ก็ได้นะครับ แล้วก็สลับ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 เอาก็สะดวกดีนะครับ เอาเป็นว่านี่คืออีกอุปกรณ์ตัวหนึ่ง Single Board Computer ตัวหนึ่งของผมที่ผมค่อนข้างโปรดนะครับ ค่อนข้างชอบ ก็จะพกติดเป้กระเป๋าตลอดเวลาเลย เพราะว่ามันเสียบเข้ากับแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เน้นเอามาจับเล่นนะครับ มันเหมือนเป็นของเล่นที่เราเอามาจับเล่นแล้วก็มีความสุข แล้วก็ใช้งานมันได้ด้วย ใช้งานจริงๆได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะ implement แบบจริงจังจริงๆเนี่ย เราก็คงใช้พวก virtual environment ในแล็ปท็อปของเราซะมากกว่านะครับ พวก Conda environment ตัวจัดการ virtual environment ต่างๆนะครับ ก็ใช้งานในนั้นก็จะสะดวกกว่า แต่ว่าก็อย่าลืมว่ามัน CPU architecture มันคนละแบบกันนะครับ ที่เรา implement ในคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเนี่ย มันก็จะเป็น x64 x86 นะครับ แต่เจ้าตัวนี้มันคือ ARM นะครับ ตัวนี้จะเป็น ARM เวอร์ชัน6นะครับคุณผู้ชม ARM เวอร์ชัน6 มันก็จะทำอะไรได้หลายอย่างอยู่ แต่ว่าข้อจำกัดมันก็มีนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะสู้เจ้ารุ่นพี่ของมันได้ซะทุกเรื่องเสมอไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ARM เวอร์ชัน7ละ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน6นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน7 ซึ่งมันก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันไปนะครับ คอยว่ากัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ เป็นการรีวิวคร่าวๆคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับการใช้งานเจ้า Raspberry Pi Zero นะครับ Zero ตัวนี้ที่เป็น USB แบบนี้นะครับ ลองหามาใช้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมมันสะดวกมากๆเลย เรา Secure Shell เข้ามาผ่านทาง USB ได้เลย สะดวกเกินนะครับ เดี๋ยว shutdown อันนี้เป็นการ shutdown แบบที่เหมาะที่ควรนะครับคุณผู้ชมก็คือเรามาสั่ง shutdown แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เรารันสคริปต์ต่างๆ โดยเฉพาะ Docker เนี่ยมันจะมี service ของมันอยู่นะครับ แล้วเรามาสั่ง shutdown แบบนี้มันจะค่อยๆ stop ไปทีละ service service ไปทำให้การ shutdown นั้นสมบูรณ์นะครับ จริงๆ เราจะชักปลั๊กก็ได้อย่างที่ผมเคยพาทำเมื่อหลาย ๆ คลิปก่อนนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นเนาะถ้าเรา shutdown แบบนี้ได้ก็จะดีกว่านะครับ shutdown เสร็จก็ค่อยมาถอดมาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่าว่ามันกินไฟไปกี่วัตต์ แต่ว่าตาผมชำเลืองชำเลืองมองอยู่นะครับ มันกินไฟแค่ประมาณวัตต์2วัตต์เองนะครับคุณผู้ชม แค่วัตต์กว่าๆด้วยซ้ำไป ประมาณ 1 วัตต์นิดๆนะครับเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้มันกินไฟน้อยมากเลย ดังนั้นเวลาที่เราจะเอาไปทำรันตัวระบบอะไรสักอย่างหนึ่งใน network ในบ้านเราเนี่ยรัน Pi-hole สมมุตินะครับเราจะไปรัน Pi-hole หรือว่ารัน แต่ผมว่า Home Assistant เนี่ยน่าจะหนักไปสำหรับมันอยู่ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ได้ CPU มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันมีแค่ core เดียวแล้วก็ clock speed มันไม่ได้แรงขนาดนั้น ผมว่าถ้าจะเอามารัน HA หรือว่า Home Assistant เนี่ย อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็เริ่มที่เจ้าตัว Raspberry Pi 3 จะดีกว่า หรือว่าพวกตัวรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่นที่เคยรีวิวไปก่อนๆใน EP ก่อนๆหน้านี้นะครับ ที่ CPU มันเร็วกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยควรจะเอาไปใช้อะไรที่มันเล็กๆ มากกว่านะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นตัวเล็กนะครับ มันเป็นตัวเล็ก อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับ มันก็ทำได้ดีที่สุด ในขนาดตัวของมันแล้วนะครับ มันตัวเล็กแล้วก็ราคาเบาย่อมเยานะครับ ก็เอามาใช้งานเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เอามา ทำ hobby เอามาจับลูบๆคลำๆพอมีความสุขไปวันๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเจ้าตัวนี้ USB ตัวนี้ไปหาซื้อมาใช้งานได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็คอมเมนต์ถามผมอีกทีก็ได้ เดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะวาร์ปไว้ให้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมหาไม่เจอตรงนี้ จริงๆมันอ่านว่ามันออกเสียงว่า warp นะครับ แต่คนไทยชอบอ่านว่า warp <laughs> จริงๆมันคือ warp นะครับ warp warping WARP มันอ่านว่า warp นะครับ ออกเสียงว่า warp แต่คนไทย เรียกกันติดปากไปแล้วว่า warp นะครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้เราเข้าใจว่ามันเป็นอันเดียวกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างแล้วกัน ถ้าผมไม่ลืม ถ้าผมลืมก็ทักท้วงได้นะครับว่า ไม่แพงครับผู้ชม ไม่กี่สิบบาทนะครับตัวนี้ เอามาใส่เจ้าตัวนี้กับ Raspberry Pi Zero ของเรา แล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ Secure Shell เข้ามาได้เลย สะดวกสะดวก ไว้ผมมีโอกาสผมจะพา Secure Shell ให้ดูนะครับว่า Secure Shell เข้ามาผ่าน USB เนี่ยทำยังไง แต่ไม่ยากหรอกครับคุณผู้ชม ใช้ซอฟต์แวร์ที่ผมบอกนั่นแหละ Bonjour นะครับ Bonjour <laughs> Bonjour นะครับ มันชื่อนี้แหละ ไม่รู้ว่าออกเสียงว่าอะไร มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ บอง ถ้าออกภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น Bonjour Bonjour อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปจะเป็นของเล่นอะไร และผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผมเคยรีวิวมันไปก่อนแล้วหรือยังนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย อันไหนที่มันซ้ำๆก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าบางทีที่มันอยู่ใกล้มือผม ผมก็อยากจะหยิบมันขึ้นมา แล้วก็อยากจะมาบันทึกเล่าประสบการณ์แบบนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังสนใจ หรืออยากจะมีไว้เอาไว้ลูบๆคลำๆเล่นเหมือนผมนะครับ แบบนี้ โอเค ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ